มาดูพี่แจ็คกันบ้างดีกว่าแจ็คสันหวังนะคะมาดู part โมโหโมโหกันมากนะคะพี่แจ็คบอกพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็ปิดไลฟ์กันไปเลยนะคะหลังจากที่เขาได้อธิบายพยายามบอกแฟนคลับของเขาแล้วว่าไม่ต้องส่งของไม่ต้อง
อืม ครับ
donate มาแต่แฟนคลับก็ยังไม่ยอมนะคะดื้ออยากจะซื้อของให้พี่แจ็คพี่แจ็คก็เลยตัดสินใจยุติการไลฟ์ในทันทีค่ะ
อืม ครับ
ต้องมอบสมญาพี่แจ็คคนจริงนะคะให้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับแจ็คสันหวังหรือว่าพี่แจ็คนะคะสมาชิกหนุ่มสุดฮอตแห่งบอยแบนด์วง GOT7 ที่ล่าสุดนะคะก็เพิ่งปล่อยผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกเมื่อวันที่ 9 เดือน 9 ที่ผ่านมาค่ะโดยเหตุการณ์ที่ทำให้พี่แจ็คคนจริงนั้นต้องออกโรงนะคะเกิดจากที่มีแฟนคลับอยากที่จะเปย์ศิลปินจนแม้พี่แจ็คเนี่ยเขาบอกแล้วนะว่าเขาเตือนแล้วระหว่างไลฟ์สดนะคะหลายครั้งก็ยังไม่หยุดค่ะพี่แจ็คก็เลยหยุดเสียด้วยตัวเองนะคะได้การยุติการไลฟ์สดไปเลยดื้อๆแถมเป็นการยุติการไลฟ์สดด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ถึง2ครั้ง2คราในวันเดียวกันเหตุการณ์นี้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองนะคะโดยในการไลฟ์สดครั้งแรกพี่แจ็คได้มีการไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆทางแอปพลิเคชัน Douyin นะคะหรือว่า TikTok ของจีนซึ่งพอเริ่มไลฟ์ได้ไม่นานก็มีทั้งพลุแว่นตากันแดดนะคะหมวกสุด cool แบบเป็น virtual เด้งขึ้นมาบนหน้าจอไลฟ์ไม่หยุดเลยค่ะแจ็คสันหวังไม่รู้ว่าของพวกนี้มันมายังไงก็เลยถามแฟนๆแล้วพอได้คำตอบว่าเป็นของขวัญหรือว่าเป็น gift นะคะที่แฟนๆ donate หรือว่ามอบให้โดยใช้เงินจริงๆซื้อพี่แจ็คเนี่ยก็ได้แต่พูดว่าโอ้ไม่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 นะคะแล้วก็ตัดจบไลฟ์สดไปทันทีหลังจากนั้นค่ะแจ็คสันหวังนะคะก็เปลี่ยนมาไลฟ์สดทางเว่ยป๋อแล้วก็ย้ำแต่แรกบอกว่าผมเนี่ยไม่ต้องการของขวัญห้าม donate กันนะครับแถมบอกทีมงานปิดฟังก์ชันรับของขวัญบนแอปแต่พอทีมงานบอกว่าถึงจะปิดยังไงแฟนๆก็ยังคง donate อยู่ดีนะคะจากตรงนี้แหละพี่แจ็คเนี่ยก็เลยพูดกับทีมงานบอกว่าอ้าวแล้วเราควรจะทำยังไงดีแล้วทำไมเพิ่งมาบอกผมเอาตอนนี้จากนั้นนะคะเจ้าตัวก็ตัดสินใจไลฟ์สดของตัวเองไปอีกรอบตัดไปอีกรอบนึงนะคะหลังจากนั้นไม่นานพี่แจ็คก็กลับมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆอีกครั้งพร้อมกับย้ำกับแฟนๆนะคะบอกว่าอย่าเอาเงินมาใช้พร่ำเพรื่อหรืออะไรแบบนี้เขาไม่เห็นด้วยแล้วก็ให้ทุกคนนั้นรักษาสุขภาพกันให้ดีจากตรงนี้แหละก็เลยทำให้แฟนๆนั้นยิ่งชื่นชมพี่แจ็คคนจริงที่ห่วงใยแฟนๆแล้วก็ไม่เห็นแก่ข้าวของนอกกายแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่แฟนๆนั้นเต็มใจจะให้ก็ตามแต่พี่แจ็คก็จะสายนี้อยู่แล้วมีอะไรก็พูดตรงๆนะคะมีวันหนึ่งเหมือนกันเจน่าก็ดูไลฟ์นางนี่แหละนางก็เปิดขึ้นมาก็ตกใจเพราะพี่แจ็คก็นอนอยู่บนโซฟานางก็บอกว่าเนี่ยวันนี้นางเหนื่อยมากนางทำงานเยอะเครียดเดี๋ยววันนี้ฉันจะนอนนะ
อืม ครับ ครับ ก็คือจะนอนให้ดูเลย
ใช่ก็คือจะนอนแล้วก็จะไม่พูดอะไรนะคะซึ่งอ่ะเจน่าก็ดูต่อไปจะนอนก็ดูอย่างเงี้ยนะใช่
<laughs> ก็นอนอาจจะนอนก็ดู
คนดูเป็นแสน
<chuckles>
นี่แหละก็คือเป็นความแบบคนจริงของเขามีอะไรก็พูดตรงๆออกมา
อืม แล้วคลิปเมื่อกี้ที่เห็นต้นเรื่องอะผมอะมีโอกาสได้เห็นคลิปบางช่วงบางตอนเขาก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมหน้าเขาถึงมีแว่นถึงมีหมวกถึงมีอะไรพุ่งขึ้นมาตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเขาก็ถามแฟนๆว่ามันเกิดจากอะไรเขาไม่ได้กดอะไรเลยนะเขาก็ยกมือให้ดูว่าเขาไม่ได้กดอะไรเลยนะเสร็จแล้วก็มีแฟนๆพิมพ์เข้ามาอ๋อเป็นการ
ค่ะ
donate ให้พอเขาถามว่า
ค่ะ
donate ให้จากอะไรแฟนๆบอกว่าก็คือจ่ายเงิน donate ให้พี่แจ็คนี่แหละเขาบอกว่า no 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 แล้วเขาก็กดปิดเลย แค่นั้นเลย
ก็จริงๆอาจจะไม่ชอบที่แฟนๆทำแบบนี้นะคะพูดแล้วก็ยังไม่ยอมฟังหรือว่าอย่างหนึ่งก็คืออย่ามาแต่งตัวให้ฉันไม่ต้องมาเป็น
อืมใช่นะ
costume อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> น่ารักดี
ขำขันกันไปค่ะ
นะครับผม